สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Casio รุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมาเรือนนี้กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากเพื่อนๆกด subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะ Casio เรือนนี้นะครับก็เป็นเรือนในรหัส เอ็ม ที พี วี ซี ศูนย์ หนึ่ง ดี นะครับ แล้วก็รหัสสีเนี่ย สอง อี ยู ดี เอฟ นะครับ คือซีรีส์นี้เนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่เพิ่งออกมาใหม่เลยนะฮะ แล้วก็มันเป็นหนึ่งในเรือนที่หน้าตาเนี่ยมันแบบดูมีเอกลักษณ์ดีนะ แล้วก็ดูมีความแปลกประหลาดอยู่บ้างนะครับ ซึ่งตอนที่มันออกมาเนี่ยมันออกมาหลายสีมากๆเลยนะครับ แล้วผมเนี่ยก็เข้าไปดูนะ ตอนแรกคือแบบเลือกไม่ถูกเลยนะฮะ มีสีแดงก็มีนะฮะ สีเขียวก็มีนะ คือสีสันเนี่ยจัดจ้านมากนะครับ สีเทาก็ยังสวยนะครับ แต่ว่าจิ้มไปจิ้มมานะครับ ผมก็ถูกชะตากับสีน้ำเงินนะครับ ก็เลยลองกดซื้อมาลองใส่ใช้งานดูนะ แล้วก็เอามารีวิวให้ดูกันด้วยนะครับ จุดเด่นแล้วก็จุดที่แบบมันน่าสนใจที่สุดของเรือนนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของหน้าปัดด้านในนี่แหละนะครับ คือหน้าปัดวงกลมด้านในเนี่ยจริงๆมันก็แบบไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะฮะ มันก็เหมือนเป็นหน้าปัดนาฬิกาทั่วไปที่มีการเล่น sunburst สีน้ำเงินสวยๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหน้าปัดต้องบอกว่ามันดูเรียบง่ายเกินไปด้วยซ้ำนะฮะ เพราะว่าไอ้ตัวสีขาวที่เราเห็นน่ะมันไม่ได้เป็นแบบ marker ที่แปะลงไปนะฮะ มันเหมือนแค่เป็นการแต้มสีขาวลงไปบนพื้นสีน้ำเงินน่ะ คือแบบไม่มีอะไรนูนขึ้นมาเลยนะฮะ ดูเรียบดูแบบธรรมดาสุดๆเลยนะครับ แต่จุดที่ทำให้เรือนเนี้ยน่าสนใจอ่ะมันคือช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันเหมือนกับเป็นระบบนาฬิกาอีกระบบหนึ่งเลยนะฮะ ก็คือเป็นระบบ Digital เลยนะ คือเรือนเนี้ยมันเหมือนกับการที่เราได้นาฬิกาสองเรือนอ่ะมาอยู่ในหน้าปัดเดียวนะฮะ แล้วก็แยกการทำงานเนี่ยอิสระเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากหน้าปัดหลักก่อนนะครับ หน้าปัดหลักเนี่ยแน่นอนนะก็น่าจะเป็นตัวเข็มตรงนี้นะฮะ คือมันก็จะมีเข็มชั่วโมงเข็มนาทีปกตินี่แหละนะครับ แต่การตั้งค่าการใช้งานเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนนาฬิกา Analog ทั่วไปแล้วนะฮะ เพราะปกติเนี่ยเราต้องดึงเม็ดมะยมตรงนี้ออกมาใช่ไหมฮะ ดึงออกมากึกนึงแล้วก็หมุนปรับเวลาใช่ไหมครับ แต่เรือนเนี้ยเม็ดมะยมตรงนี้นะฮะมันจะเป็นปุ่มแทนนะครับ คือตรงนี้มันจะเป็นปุ่มที่ต้องกดเข้าไปแทนอะไม่ได้สามารถดึงออกมาแล้วก็หมุนได้นะครับ ซึ่งทุกครั้งที่เรากดปุ่มเข้าไปด้านในนะฮะ หรือจะเรียกว่า pusher ก็ได้นะครับตัวเข็มนาทีเนี่ยสังเกตดูนะฮะมันจะกระดิกหนึ่งทีปุ๊บแบบนี้นะครับ กดอีกทีนึงเนี่ยก็จะกระดิกไปเรื่อยๆนะครับ คือถ้าเกิดผมกดย้ำไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆก็จะเห็นเข็มนาทีเนี่ยกระดิกไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเรากดค้างนะฮะเข็มมันก็จะวิ่งไปกวาดไปเลยนะครับแบบนี้ ซึ่งตรงนี้แหละมันคือการตั้งค่าเข็ม Analog ของเรือนนี้นะครับ คือว่าง่ายถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้เวลาสักเที่ยงสิบห้านะฮะเพื่อนๆก็กดค้างไปเลยนะครับ แล้วก็รอให้เข็มเนี่ยมันวิ่งไปใกล้ๆเที่ยงนะฮะเที่ยงเที่ยงสิบละอ่ะปล่อยนะครับอย่าเลยนะฮะ เพราะถ้าเกิดเลยเนี่ย อันนี้งานเข้าเลยนะ ต้องมากดค้างหมุนใหม่อีกรอบนึงเลยนะครับ ซึ่งให้แบบหยุดเผื่อๆไว้ก่อนยาวๆเลยอะแล้วพอใกล้ๆเนี่ยก็ค่อยๆกดเข้าไปแบบนี้นะฮะ ทีละกระดึบกระดึบกระดึบนะครับ จนมันถึงเวลาที่ต้องการนะครับ ซึ่งส่วนที่มันเป็นหน้าปัด Digital เนี่ยก็สามารถควบคุมได้ด้วยสองปุ่มด้านซ้ายนี้นะครับ โดยที่มันจะมีเขียนบอกนะฮะว่าตรงนี้เป็นปุ่ม adjust นะครับ ปุ่มด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นปุ่มโหมดนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเรากดปุ่มโหมดไปเรื่อยนะครับ มันก็จะมีโหมดหลายๆโหมดเลยนะฮะ กดไปทีนึงเนี่ยก็เป็นโหมดจับเวลานะครับ กดด้านล่างปั๊บก็เป็นเริ่มจับเวลานะ กดอีกทีหนึ่งก็หยุดนะฮะแต่ถ้าเกิดจะรีเซ็ตเนี่ยก็กดด้านล่างค้างไว้แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการรีเซ็ตนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นหน้าปัดที่แสดงเวลานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการแสดงเวลาในหน้าดิจิตอลเนี่ยแสดงได้อีกสอง time zone นะครับ คือกลายเป็นว่าเรือนนี้สามารถตั้งเวลาที่มันแตกต่างกันได้เนี่ยสามที่เลยนะฮะ กดโหมดอีกทีนึงเนี่ยก็เป็นหน้าที่เอาไว้แสดงวันที่เดือนแล้วก็วันนะครับ คือแล้วแต่การใช้งานเลยนะ เพื่อนๆจะตั้งค่าเข็มเนี่ยให้มันตรงกับเวลาจริงที่เราจะดูก็ได้นะฮะ และด้านล่างเนี่ยก็โชว์วันที่โชว์วันอะไรแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะฮะ อีกโหมดหนึ่งก็เป็นการตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ แล้วก็กลับมาเนี่ยเป็นหน้าแสดงเวลานะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมว่าแล้วแต่การใช้งานเลยว่าเราจะตั้งแบบไหนนะครับ สามารถตั้งค่าได้หลากหลายมากๆนะฮะ ตัวฟังก์ชันการทำงานเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นเรือนหนึ่งที่แบบแปลกตาดีนะ แล้วก็น่าสนใจดีมากนะฮะ แต่จุดหนึ่งที่ผมว่ามันทำมาแปลกๆหน่อยคือเรื่องของทรงมันนี่แหละนะครับ คือทรงเคสของเรือนนี้นะ เป็นอะไรที่แบบมีความงงงมึนๆในตัวมากๆเลยนะฮะ คือแบบด้านขวาเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆลองดูแค่ครึ่งขวานะฮะ มันก็ดูเป็นนาฬิกาเดรสทั่วไปใช่ไหมครับ ก็คือแบบมี crown guard นะครับ มีเม็ดมะยมอยู่นะฮะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆดูด้านซ้ายนะครับ มันจะดูเป็นนาฬิกาดิจิตอล ดูเป็นนาฬิกา chrono มากๆนะฮะ ซึ่งก็จะแบบดูเป็นนาฬิกาอีกทรงหนึ่งอะแล้วพอแบบเราดูด้วยกันอะมันจะมีความแบบ ซ้ายกับขวามันเหมือนแบบไม่ได้นัดมาพร้อมกันอะนะครับ คือเหมือนแบบมาจากคนละที่คนละถิ่นเลยนะฮะ แล้วก็มารวมร่างอยู่ในเรือนเดียวกันนะทำให้มันเป็นทรงที่แบบผมนะ เอาจริงๆยังไม่ได้ถูกชะตามากนะฮะ แค่เห็นว่ามันแปลกดีแล้วก็ฟังก์ชันมันดูน่าสนใจเนี่ย ก็เลยลองซื้อมาใช้งานดูนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าก็ช่วยไม่ได้นะ เพราะว่าฟังก์ชันนาฬิกามันมาแบบนี้มันก็จำเป็นจะต้องให้ปุ่มมาแบบนี้แหละนะครับ จริงๆผมแอบรู้สึกว่าเขาให้ปุ่มมาน้อยกว่าที่คิดด้วยซ้ำนะฮะ เพราะว่าการจะควบคุมหน้าปัดดิจิตอลแบบนี้ ถ้าเกิดจะเอาให้แบบมัน smooth smooth อ่ะ มันต้องมีสักสามปุ่มนะครับ การคุมด้วยสองปุ่มได้เนี่ยถือว่าจริงๆก็ไม่ธรรมดาแล้วเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่แบบโอเคนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสเรื่องความ balance อะไรมากก็ดูได้นะฮะ ส่วนตัวเคสเนี่ยตามสเปคเขาไม่ได้แจ้งนะว่าเป็น stainless steel นะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูที่ฝาหลังเนี่ยมันจะเขียนแค่ว่าเป็น stainless steel back นะฮะ ดังนั้นเนี่ยเคสก็น่าจะเป็นทองเหลืองแหละ แล้วก็ชุบเงินชุบเงามานะครับ ก็จะออกมาเงาเงาแวบแบบนี้เลยนะ คือมองผ่านๆก็โอเคนะครับ เพราะว่าการชุบเงาเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้มาเพ่งเล็งไม่ได้มาจับดูเนี่ยมันจะไม่ได้รู้อยู่แล้วนะฮะว่าเป็น stainless steel ขัดเงาหรือว่าเป็นทองเหลืองชุบเงามานะครับ แต่การใช้งานระยะยาวนะ ต้องบอกก่อนว่านาฬิกาตระกูลชุบเงาเนี่ยมันจะมีโอกาสลอกได้นะครับ ซึ่งนานแค่ไหนจะลอกอันนี้ตอบไม่ได้เลยนะ มันขึ้นอยู่กับการใช้งานจริงๆเลยนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเจอเหงื่อตลอดเจอน้ำเจอแรงกระแทกตลอดนะครับ มันก็อาจจะลอกได้ภายในสักสามปีห้าปีนะฮะ แต่ก็มีหลายคนเหมือนกันนะครับที่ใช้นาฬิกาชุบแบบนี้สิบปียี่สิบปีก็ยังไม่ลอกเลยนะฮะ อยู่ที่การเก็บรักษาอยู่ที่สภาพอากาศด้วยนะครับ ก็ลองไปใช้ใช้กันดูได้นะครับ อันนี้จริงๆไม่อยากให้ซีเรียสมากนะ ราคานาฬิกามันแบบไม่ได้แพงมากอยู่แล้วอ่ะ ก็เน้นใช้งานเป็นหลักซะมากกว่านะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับ สเปคการกันน้ำเนี่ยมีเขียนไว้นะว่ากันได้ แต่ว่าไม่ระบุตัวเลขนะครับ ก็ตีไว้เลยว่า สาม เอ ที เอ็ม นะครับ ก็คือกันน้ำกระเซ็นกันน้ำฝนอะไรแบบนี้ได้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่สามารถเอาไปแช่น้ำได้นะ ส่วนขนาด case size เนี่ยจริงๆมองจากในรูปนะครับ ไม่ได้คิดว่ามันจะใหญ่นะฮะ แต่ว่านาฬิกามาถึงเนี่ยก็ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ มิลนะครับ ความหนาเนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดสอง มิล แล้วก็ lug to lug เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ สิบหกจุดสาม มิลนะครับ ส่วนของสายเนี่ยก็เป็นอะไรที่ผมว่าทำออกมาโอเคนะครับ คือสายเนี่ยมันเป็นเหล็กพับแหละนะครับ ก็คือตามภาษานาฬิการาคาประมาณนี้ คงไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นสายตันอยู่แล้วนะครับ แต่การที่เขาเลือกใช้สายที่ข้อกลางขัดเงามาเนี่ยมันโอเคนะ มันเข้ากับความเงาของตัวเรือนได้ดีนะครับ แล้วก็ลักษณะความใหญ่ของแต่ละลิงก์เนี่ยผมว่าทำได้แบบโอเคเลยอะ balance ดีนะฮะ แล้วก็ทรงสายเนี่ยจะเห็นว่าปลายเนี่ยมันตัดมาแบบนี้ด้วยนะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีข้อดีตรงที่เราสามารถจับเปลี่ยนสายได้แบบง่ายกว่านะครับ เพราะว่าสายที่เรามาเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะชิดกับตัวเรือนได้ดีนะครับ ดูไร้รอยต่ออะไรแบบนี้นะฮะ ก็จะสวยได้ไม่ยากเลย ซึ่งยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองขึ้นข้อมือด้วยสายนี้ให้ดูก่อนนะครับบานพับก็มาแบบบางๆเลยนะฮะ แล้วก็ Micro Adjust เนี่ยมีให้สี่รูนะ ถือว่าเยอะเลย ข้อมือของผมเนี่ย ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนนะครับ ผมก็ตัดสายไปนะฮะ เหลือให้ตัดอีกหนึ่งข้อนะฮะ ดังนั้นเนี่ยคนที่ข้อมือประมาณสัก ห้า นิ้วเนี่ยยังพอใส่ได้นะครับ เพราะว่า Micro Adjust เนี่ยก็ยังปรับได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งพออยู่บนข้อนะ ออกมาประมาณอย่างนี้เลยนะฮะ จุดหนึ่งที่เวลาขึ้นข้อแล้วรู้สึกได้เลยนะครับ คือการเล่นแสงของเรือนนี้นะ คือหน้าน้ำเงินอ่ะมันเป็นสีที่แบบพริ้วอยู่แล้วอ่ะ เวลาเจอแสงเจอแดดนะฮะ มันจะ sunburst สะท้อนเข้าตาแบบสวยอยู่แล้วแหละนะครับ แล้วก็เรือนเนี้ยด้วยตัวเรือนมันก็เงาเงานะฮะ ชุบเงามาเต็มเปี่ยมเลยนะครับ สายก็เงานะครับ ภาพรวมคือเงามากนะ มันก็เลยเป็นนาฬิกาที่แบบดูดีประมาณนึงเหมือนกันนะครับ เวลามันเจอแสงนะครับ แต่ว่ามีจุดหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่ได้ชอบนะฮะ ก็คือไอ้ขอบหน้าจอ Digital ตรงเนี้ย คือสำหรับบางคนนะฮะอาจจะมองว่าถ้าไม่มีขอบตรงเนี้ยคือเอาจอออกไปเลยอ่ะเผลอๆอาจจะสวยกว่าด้วยซ้ำนะครับ คือว่าก็ตัดปุ่มไปเลยนะฮะแล้วก็เอาจอออกไปเลย กลายเป็นนาฬิกา Analog ไปเลยอ่ะมันอาจจะเป็นนาฬิกาที่ทรงมาดู balance กว่านี้ แล้วก็การเล่นแสงเล่นเงาเนี่ยดูสวยงามลงตัวในแบบของมันเองก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะ ซึ่งถ้าเกิดใครรู้สึกว่าจอเนี่ยมันเด่นเกินไปนะครับ ผมจะแนะนำนะว่าให้ไปเลือกหน้าเทานะฮะ เพราะว่าหน้าเทาเนี่ยสีหน้าปัดเนี่ยกับตัวจอเนี่ยมันจะใกล้ๆกันเลยทำให้แบบมันกลืนๆอ่ะไม่ได้แบบดูเด่นกว่ากันมากนะครับ แต่สีอื่นเนี่ยต้องทำใจเลยนะฮะว่ามันจะโดดๆหน่อย ยิ่งพวกสีแดงสีเขียวนะครับ รับประกันเลยว่าจอเนี่ยเด่นกระแทกตามากๆเลยนะฮะ อย่างสีดำอย่างเงี้ยแน่นอนนะฮะจอนี่แบบ contrast จัดๆเลยนะ ก็ถ้าชอบก็โอเคไปนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ชอบเนี่ยก็ไปสีเทาเลยนะครับ ปลอดภัยกว่าเยอะ feeling การอยู่บนข้อก็ประมาณนี้นะ ความเบาก็โอเคนะครับ ตามภาษานาฬิกาที่แบบไม่ได้มีเครื่องอะไรเยอะนะครับ สายก็มาเป็นเหล็กพับบางๆนะครับ ก็จะใส่เบาสบายอยู่แล้วนะฮะ ให้ดูความเงานะ โอ้โห หมุนแต่ละทีนะครับ สีสันนี่ใช้ได้เลยนะ คือเห็นในรูปเนี่ยจริงๆไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเล่นแสงแล้วก็มันจะแบบสะท้อนแสงได้สวยขนาดนี้นะครับ แต่ตัวจริงต้องบอกว่าเป็นหน้าน้ำเงินที่ดูดีกว่าที่คิดเยอะนะครับ การตัดแสงกระจกอะไรก็ถือว่าทำได้โอเคนะ ดีกว่าที่คิดมากๆเลยนะครับ ไม่ได้มีฝ้าไม่ได้มีการสะท้อนอะไรเข้ามาเยอะเท่าไหร่นะครับ เห็นหน้าปัดด้านในได้เคลียร์ชัดเจนเลย อ่ะยังไงเดี๋ยวลองเปลี่ยนสายให้ดูดีกว่านะครับ ขนาดของสายเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ มิลนะครับ หาสายได้ไม่ยากอยู่แล้วนะครับ ซึ่งหน้าปัดน้ำเงินนะฮะ ผมก็จะแนะนำนะ มีอยู่ สองสาม option นะครับที่มันจะรอดนะ ก็คือสายหนังสีน้ำตาลนะครับ ออกมาก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะฮะ ก็ดูแบบไปด้วยกันได้ดีนะ แต่ว่าต้องสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือด้วยความที่นาฬิกามันมีหน้าปัด Digital เนี่ย มันจะทำให้ feeling มันดูแบบมีความทันสมัยประมาณหนึ่งนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสายอ่ะมันมาย้อนยุคมันมาวินเทจมากนะครับ มันจะขัดตากับหน้าปัดดิจิตอลเนี่ยประมาณนึงเลยอะอย่างไอเนี่ยออกมาเนี่ยผมว่าโอเคมากนะครับ แต่ว่าพอเห็นดิจิตอลเนี่ยกับสีของสายแบบนี้ทีไรอะรู้สึกแบบเอ๊ะมันยังไงนะ มันดูไม่น่าจะมาด้วยกันได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ แล้วแต่ความชอบนะ บางคนก็จะไม่ได้ติดใจอะไรเลยนะฮะ ผมก็จะติดใจนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูแค่คู่สีนะ น้ำเงินกับน้ำตาลเนี่ยมันแบบสวยมากนะครับ หมุนไปหมุนมาเนี่ยต้องชมเคสเลยอะเคสเล่นแสงเล่นเงามาได้ดีมากนะฮะ คือถ้าไม่บอกว่าเป็นเหล็กชุบก็ไม่เชื่อนะ บางมุมเนี่ยเห็นสะท้อนนะครับ เห็นมือผมใช่ไหมฮะตรงตัวเคสเนี่ยเงาอย่างกับซารัสึของ Grand Seiko นะครับ อันนี้คือแบบงงๆเลยนะฮะ เงาแวบจริงๆ อันนี้ก็ option แรกนะครับที่ผมว่าสวยนะ น้ำตาลอมแดงๆแบบนี้กับน้ำเงินน่ะมันไปด้วยกันได้ดีนะครับ อีกเส้นหนึ่งที่ผมว่าน่าจะเข้ากันได้แบบไม่ยากเลยก็คือสายยาง Sport แบบนี้นะครับ ออกมาก็แบบนี้นะครับ โอเคเลยนะฮะ สีสันดูไปด้วยกันได้ดีนะครับ หน้าปัดอาจจะสว่างๆไปสักหน่อยนะครับ แต่ภาพรวมก็ยังน้ำเงินน้ำเงินพอได้นะฮะ สายก็ไม่ได้แพงมากนะ เพื่อนๆลองไปซื้อตามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะฮะ อันนี้ผมว่าดูมีราคาขึ้นนะ แล้วก็ดูแบบใส่สบายมากขึ้นเยอะเลยอะ่ะ คือต้องบอกนะว่าสายเหล็กที่เขาให้มาเนี่ยมันไม่ได้เป็นสายเหล็กที่ดีมากเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นสายพับธรรมดาแหละ แล้วก็เวลาใส่ใส่อ่ะ มันจะโยกเยกนะครับ มันจะแก้งแก้งก้องแก้งมีเสียงแบบเหล็กกระทบกันกวนใจเราพอสมควรนะฮะ คือถ้าเกิดเป็นไปได้อะจับเปลี่ยนสายพวกนี้ดีกว่าเยอะนะครับ อย่างเส้นเนี้ยราคาน่าจะแบบประมาณร้อยเดียวอะแถวๆเนี้ยนะครับ ไม่เกินนี้เลยนะ เพิ่มตังมาเปลี่ยนนิดนึงเนี่ยทำให้นาฬิกา feeling น่าใส่ขึ้นเยอะเลยนะฮะ ก็ลองดูนะครับ อันนี้ผมแนะนำเลยว่าควรจะมีนะฮะสายประมาณนี้ ส่วนราคาของนาฬิกาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ ก็แล้วแต่โปรโมชั่นแล้วก็แล้วแต่การนำเข้านะฮะ คืออย่างบางร้านเขาจะขายเรือนนี้เป็นประกัน ซี เอ็ม จี นะฮะ ราคาก็จะแบบพันปลายๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดบางร้านเนี่ยเขาแบบเป็นประกันร้านนะ อย่างเรือนนี้ก็เป็นประกันร้านนะครับ ไม่ได้เป็นประกันศูนย์นะฮะ ราคาก็จะลงมาเยอะเลยนะฮะ อยู่ที่ประมาณ พันห้าร้อย พันหกร้อย แถวๆนี้นะครับ ใครที่สะดวกแบบไหนก็ลองไปดูกันได้นะครับ ใน Shopee ใน Lazada เนี่ยก็เริ่มมีขายแล้วนะฮะ แต่อาจจะยังมีแบบไม่ได้ทุกร้านนะ เพราะว่านาฬิกามันเพิ่งออกมาได้ไม่นานเลยอะร้านที่เอามาขายเนี่ยมันยังแบบจำกัดอยู่นะครับ ไม่กี่ร้านเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปตามดูกันนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ